เอาเช้านี้ พวกเราหลายคนนะ ก็คงจะ เดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนา หลายคนก็ จุดมุ่งหมายปลายทางคือกรุงเทพ ซึ่งก็ ใจเดียวกับคนอีกหลายหมื่นหลายแสนคนนะ ที่จะเข้ากรุงเทพเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ มีโอกาสที่จะเจอรถติดเลยนะ รถติดยาวเลยสงสัยนะ ตั้งแต่โน่น ลำตะคองเลยมั้งอันนี้คาดเดาเอาแต่ดีนะเมื่อแต่ก่อนนี้ติดตั้งแต่ด่านขุนทดเลยเพราะว่าถนนนี้แค่2 เลนนะเดี๋ยวนี้เขาขยายแล้ว ก็ไปติด ก็คงจะไปติดที่ลำตะคองหรือว่าแก่งคอยแทน ถ้าเจอรถติดนะก็ รักษาใจนะอย่าให้จิตตก ท่องคาถาไว้นะรถติดจิตไม่ตกนะ เราอุตส่าห์มาที่นี่นะ เราก็ได้มา ได้เรียนรู้ได้มาฝึกปรือ นะ จิตใจของตัวแล้วเนี่ย ก็ควรจะเอาไปใช้นะทันทีเลย เอาไปใช้ทันที ที่จริงก็ ควรใช้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไปนะอย่างที่พูดไว้เมื่อวานนะว่า เวลาเราเดินไปตักอาหารเนี่ยก็ ให้มีสติรู้ตัว ขณะที่เรากินอาหารนะก็ ให้เห็นใจของตัวเองไปด้วย เวลาภาวนาเนี่ยนะมันทำได้ทุกเมื่อ ทันทีที่เราตื่นมานะ คนที่อ้างว่าไม่มีเวลาภาวนาเนี่ยเพราะเขาไม่รู้จัก นะ ว่าภาวนาคืออะไร นะ เราก็อ้างว่าไม่มีเวลา ภาวนาแต่มีเวลา กินข้าวมีเวลาอาบน้ำนะ นั่นแหละคือเวลาภาวนา แต่ว่าก็ อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่นะเพราะว่าเรากินข้าวก็อย่างมากครึ่งชั่วโมง ที่จริงเรามีเวลาภาวนามากกว่านั้นนะตอนรถติดไง รถติดเป็นชั่วโมงนะไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนนะโดยเฉพาะในกรุงเทพ ให้เตือนใจว่านั่นแหละนะได้เวลาภาวนาแล้ว และจำเป็นด้วย นะ เวลาภาวนาที่เหมาะที่สุดก็คือเวลาที่เรามีความทุกข์ นะ เพราะว่า ภาวนานั่นแหละจะช่วยให้เราออกจากทุกข์ได้ และพื้นฐานของการภาวนาคือกลับมาดูใจนะ รถติดยาวนะ ก็กลับมาดูใจนะ รถติดแต่ว่าจิตมันโล่งเนี่ยทำได้นะ อย่าปล่อยให้ จิตเนี่ย นะมันติดมันขัด นะทันทีที่เห็นนะรถนี่นั่นขนาด รถติดจิตไม่ตกก็เพราะว่าเรามีสติรู้ทันนะใจของเรา เห็น ความหงุดหงิดความไม่พอใจนะ ที่มันเกิดขึ้น ลองมองว่ามันเป็นธรรมดาบ้างนะเป็นธรรมดา หรือมองว่าหรือถ้าจะมองว่ามันเป็นปัญหา ก็ให้ลองนึกซะว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่น้อยนิดเมื่อเทียบกับสิ่งที่จะ เกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้านะ รถติดนี่เราก็ยังอยู่สบายนะ ในรถก็มีแอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็นั่งเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไร บางทีก็ฟังเพลง ไปด้วยนะ มันจะทุกข์ยังไงนะมันจะทุกข์ไปทำไมนะ แต่ที่เราทุกข์เพราะใจนะใจวางไว้ไม่ถูก นะ ใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวังว่าจะต้อง ถนนโล่งหรือว่าจะต้องถึงที่หมายก่อนค่ำเนี่ย แล้วเราก็ยึดติดกับความคาดหวังหรือความอยากกันนั้น พอความจริงไม่ตรงกับความอยากเราทุกข์เลย และคิดแต่จะไปก่นบ่นด่าความจริงที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า แต่ไม่ได้มองเห็นความอยากความคาดหวัง ในใจเรานะซึ่งนั่นแหละคือตัวปัญหานั่นแหละคือสาเหตุที่แท้จริง นะคนเราทุกวันนี้ไปคิดแต่ไปแก้ข้างนอกนะพยายามไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขความเป็นจริง ให้มันถูกใจเรา แต่ไม่คิดที่จะปรับใจเราให้มันถูกต้องสอดคล้องความเป็นจริงนะ เอารถติดก็ไม่เป็นไรคอยได้นะ มันธรรมดา นะ หรือว่าถึงแม้จะมองว่ามันเป็นปัญหาก็เป็นปัญหาน้อย กว่าที่เราต้องเจอในวันข้างหน้าอีกเยอะ นะเช่น เจ็บป่วย นะสูญเสียของรัก พลัดพรากจากคนรัก นะ งานประสบอุปสรรค นะ ทำมา ค้าขายไม่ค่อยดีเศรษฐกิจฝืดเคือง นะอันนั้นอ่ะมัน คือปัญหาที่รอเราอยู่ข้างหน้า เทียบกับรถติดแล้วมันจิ๊บจ้อยมากนะรถติดเนี่ย งั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังทำใจไม่ได้นะ กับ การที่ รถติดยังปล่อยให้จิตตกเนี่ยนะ ข้างหน้าก็ไม่ต้องพูดถึงละความทุกข์มันรอเราอยู่แล้ว นะ รถจะติดยังไงใจเราก็อย่าติดอย่าขัดไปด้วยนะ ให้มันโปร่งมันโล่งนะผ่านตลอด นะ ผ่านตลอดนี่หมายถึงอารมณ์ต่างๆนี่มันผ่านตลอด นะถึงแม้ตัวเรายังติดนะ ยัง อยู่บนท้องถนนคาอยู่ตรงนั้นแหละนะแต่ว่า อารมณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาในจิตใจที่มันเกิดขึ้นในจิตใจมันก็ผ่านตลอด นะ ฝึกเอาไว้นะ ลองมองซะว่า รถติดนี่มีข้อดีอย่างไรบ้าง นะ อย่างที่บอกไว้เมื่อวานนะว่า เราต้องปรับนะมุมมองของเราใหม่ ไม่ใช่ว่าเราจะเห็น ทุกอย่างดีไปหมดอันนั้นเราไม่ได้เรียกร้องขนาดนั้น เพราะความเป็นจริงทุกอย่างมันก็ไม่ได้ดีไปหมด แต่สิ่งที่เราทำได้คือเห็นข้อดีของทุกอย่างนะที่เกิดขึ้นกับเรา เห็นสิ่งดีๆในทุกอย่างนะที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าเราหรือที่เกิดกับเรา รถติดมันทำให้เสียเวลานะ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้อง นะเสียสติหรือเสียอารมณ์ ควบคู่กันไปด้วยนะ เสียแต่เวลานะแต่อย่าให้เสียสติเสียอารมณ์ นะ เราทำกันได้เพราะว่าเราเห็นว่ารถติดมันก็มีข้อดีนะ มันทำให้เราได้ฝึกจิต นะได้เจริญสติ ได้หันมาดูใจว่าเราจะทำให้ใจโล่งหรือปล่อยวาง เมื่อ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราได้อย่างไร นะ หรือใช้โอกาสนี้ในการนะ เจริญสติทำสมาธินะคลึงนิ้วไป นะระหว่างที่ ติดแงกอยู่บนถนนนะ บางคนถนัดตามลมหายใจก็ตามลมหายใจไป กลายเป็นว่าได้เวลาภาวนาเพิ่มขึ้นมาอีกนะ ไม่ใช่ภาวนา แบบทั่วๆไปนะหรือว่าภาวนาแบบ ไม่มีรูปแบบนะแต่เราสามารถจะภาวนาอย่างมีรูปแบบได้ นะ ในขณะที่รถติดนั่นแหละนะ ก็เรียกว่าเสียเวลา แต่ได้สตินะได้ความสงบ อันนี้คือวิถีของคนฉลาดนะคือได้กำไร ฉวยโอกาสทุกอย่างนะ ฉวยโอกาสทุกเวลา หรือฉวยประโยชน์นะจากทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะ ให้มองเห็นข้อดีนะ ของรถติดบ้าง รวมทั้ง เหตุการณ์อื่นๆนะที่ มันรอเราอยู่ข้างหน้าหรือที่กำลังจะเกิดขึ้นนะ ผู้ชายคนหนึ่งนะแก ถามลูกขณะที่รถติดนะ ติดยาวเลยนะติดนานได้ที่กรุงเทพนะ แกถามลูกว่ารถติดมีข้อดียังไงบ้าง นะ แกใช้โอกาสเนี่ยในการพูดคุย อาศัยเหตุการณ์ต่างๆมาเป็นบทเรียนสอนเด็ก นะเป็นวิชาชีวิตที่ไม่มีสอนในโรงเรียนนะ ว่ารถติดมัน มีข้อดีอย่างไรบ้างหรือว่าของหายมีข้อดีอย่างไรบ้าง เจ็บป่วยมีข้อดีอย่างไรบ้าง อันนี้มันเป็นคำถามในวิชาชีวิตนะที่ โรงเรียนมหาวิทยาลัยก็ไม่ค่อยสอน แต่ว่าพ่อเนี่ยก็ ใช้โอกาสตอนที่รถติดนั่นแหละ นะโยนการบ้านให้ลูกไปคิด นะ รถติดมีประโยชน์ยังไงนะลูกคิดสักพักก็ตอบว่า ก็ดีตรงที่พ่อหันมาคุยกับลูกไงล่ะนะ เพราะถ้ารถไม่ติดพ่อก็เอาแต่มองไปข้างหน้านะไม่สนใจ คนในรถนะ พอรถติดพ่อทำอะไรไม่ได้พ่อก็เลยนะชวนลูกคุย เรียกว่า สร้างสัมพันธ์หรือว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น เพราะธรรมดาในสมัยนี้นะพ่อแม่ลูกไม่ค่อยมีเวลาคุยกันนะ ไม่ค่อยมีเวลาคุยกันต้องรีบตื่นแต่เช้า นะแต่พอรถติดแล้วก็ฉวยโอกาสนี่แหละมาพูดคุยกันนะ ใช้เวลา ที่ติดอยู่ในรถให้เกิดประโยชน์นะ เชื่อมความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้น หรือว่า ทำให้ เราเป็นมิตรกับตัวเองได้มากขึ้นนะ ด้วยการหันกลับมาอยู่กับลมหายใจหันมาอยู่ความรู้สึกตัว พลิกมือไปพลิกมือมาคลึงนิ้วไปนะ เวลาเห็นไฟแดงนะก็อย่าหงุดหงิดขัดใจนะให้ลองมองว่ามัน กำลังเตือนเราว่าให้หยุดฟุ้งซ่านได้แล้วนะ ให้หยุดใจลอยให้หยุดส่งจิตออกนอกให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว นะ นี่คือวิธีของผู้มีปัญญานะที่รู้จักใช้ประโยชน์นะจากทุกอย่าง แต่ไม่ต้องเริ่มต้นจากการที่กลับมาดูใจนะ อย่าไปมัวแต่มองไปข้างนอก เมื่อวานนี้ก็มี นะ คนโทรศัพท์มานะ ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็มีคนนะมีปัญหาอะไรก็มาปรึกษา ขอความช่วยจากอาตมาอยู่เรื่อยเมื่อวานนี้ก็มีชายหนุ่มนะ เขียนมาถามว่า คนรักทิ้งไปแล้วจะทำยังไงดี นะแกอายุเพิ่ง 15-16 เองนะ ใครเดี๋ยวนี้ใครมีปัญหาอะไรก็ต้องมาถามอาตมานะตกงานบ้างละนะเจ็บป่วยบ้างละ แฟนทิ้งบ้างละ รายนี้ก็เหมือนกันนะปัญหาคืออะไร ก็กำลังจะนอนอยู่แล้ว มีเสียงเอะอะโวยวายนะ ใน บ้าน ที่อยู่รอบๆข้างแกอยู่บ้านจัดสรร มีขโมยเข้ามา หาตัวไม่เจอ แกตกใจแกกลัวแกเลยโทรมาหาอาตมา บอกว่ามันควรโทรไปหา191ไม่โทรมาหาอาตมานะ ก็ต่อว่าเข้าไปนะดุเขาหน่อยนะเนี่ยนะว่าเนี่ย ไม่รู้จัก เวลานะ มันก็ สองทุ่มครึ่งเข้าไปแล้วนะ แล้วก็ควรจะโทรนะไปที่ คนที่เขาเกี่ยวข้อง
เอา
กลัวไงตกใจนะ
พับสี่พับสี่
เดี๋ยวนี้ใครมีปัญหาอะไรก็นึกถึงแต่พระไพศาลอย่างเดียวนะ ก็เลยแล้วก็บอกเขาไปว่าเนี่ย ให้มาดูใจของตัว นะให้กลับมาดูใจให้ตกใจอย่าลืมตัวนะให้กลับมาดูใจ ไอ้โจรข้างนอกเนี่ยนะมันน่ากลัวน้อยกว่าโจรข้างในนะ ไอ้โจรข้างในนี่คือความกลัวความโกรธ นะพวกนี้แหละเนี่ยมันน่ากลัวกว่า นะ ไอ้โจรข้างนอกนี่ บางทีอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะก็ลือๆกันไปนะ โจรข้างนอกเนี่ย นะแต่ว่า ปล่อยให้โจรข้างในเนี่ยมันมา เล่นงานจิตใจเรา แล้วพอไม่รู้เท่าทันโจรข้างในเนาะก็นอนไม่หลับ เครียดนะบางคนความดันขึ้นนะ ยิ่งเวลาเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนี่หลายคนนะ ตกใจจนช็อกก็มีนะ ทั้งที่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะกับบ้านเรือนของตัวแต่ว่าตัวเองเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว นี่เพราะปล่อยให้ อารมณ์มันเข้ามาครอบงำใจ ที่จริงเนี่ยนะ นอกจากการเอามาดูใจของตัวแล้วเห็นความกลัวแล้วเนี่ย <coughs> สิ่งที่ควรทำด้วยก็คือไป ตรวจดูประตูหน้าต่างนะให้เรียบร้อยว่าปิดบ้านดีไหมนะ ถ้าล็อกประตูบ้านดีประตูรั้วดีแล้วก็ มันก็สบายใจได้ ไม่ใช่ตกใจแล้วโทรมาหาอาตมาไม่ได้ช่วยอะไรได้เลยนะ นอกจากช่วยให้กลับมาดูใจนะ นี่นะถ้าคนเรานี่ไม่รู้จักมาดูใจนะเนี่ยมันก็จะมีความหลงนะความไม่รู้ตัวแบบนี้แหละแต่ก็ยังดีนะไม่เกิดปัญหามาก นอกจากความกลัวความโกรธความทุกข์นะ แต่บางคนอาจจะทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงกว่านั้นนะโดยเฉพาะถ้าเป็นความโกรธนะ แล้วก็นะอย่าลืมนะกลับไปเอาไปฝึกนะเวลาเจอรถติดก็อย่าให้จิตตกนะให้ถือว่า ให้มาดูใจของเราไปนะรถมันจะติดยังไงใจเราโล่งใจเราโปร่ง นะ แล้วก็จะได้ประโยชน์นะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอาเราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขออิทธผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้ว ขิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสาพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไปสาพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธรรมานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ